ไปนะคะ
ช่องแม่ดากกอกนะคะ
ค่ะที่หายไปนาน
ตอนนี้
แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาลูกเปิดเทอมก็เลยกลับมาค่ะ
สาวป่านกำลังสัมภาษณ์แม่บัวอยู่นะคะ
ค่ะ โอ้แสดงความ
ค่ะ
นี่นะคะ
ดีใจกับแม่บัวนะคะ
ค่ะ
วัดนี้อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
ไม่ได้อยู่เป็นวัดค่ะเป็นสำนัก
โอ้เป็นสำนัก
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นสำนักนะคะ
เป็น อยู่ที่ โคกบ้านโคกสีทองค่ะน่าจะรู้จักค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปู
โคกสีทอง
่ เขามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะค่ะ
ค่ะคน
ค่ะ
นั่นแหละโอ้มาถึงวันนี้ท่านได้
ค่ะ
อ๋อแล้วแม่บัวถูกลอตเตอรี่กี่ใบคะ
ไม่เจอแม่บัวนะ
สองใบค่ะ
สองใบ โอ้โ
ค่ะ
นี่ก็แม่
ห
ค่ะ
ดานะคะมาสัมภาษณ์แม่บัวนะคะ
โชคดีนะคะ
ค่ะ
โชคดีมากเลย
ดีใจด้วยนะคะเอาแล้วไปอยู่ที่โน่นแล้วไม่กลับมากกอกอีกแล้วบอก
ค่ะ กลับค่ะไม่ได้กลับค่ะเพราะว่าเป็นคนของที่นู่นแล้วค่ะ
อ๋อ ปู่อะไรนะ
ค่ะ ปู่เก่ง ปู่อนันตนาคราช
ปู่อนันตนาคราชอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
นาแกบอกคะ
ค่ะ
จังหวัดนครพนมใช่เหรอ
อ๋อ
จังหวัดนาแกอำเภอนาแกแต่ยังไม่อยู่ได้ถึงนาแกแค่อยู่
อำเภอนาแก
ใช่
บ้านโคกสีทองเลยเต่างอยไปนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใกล้ๆนี่บอก
ค่ะ
นครพนม
ยัง
ใกล้ๆวัดดอยเนี่ยค่ะ
นาแก
อ๋อ ไม่เคยเห็น
ค่ะ
ค่ะ
แม่ดาไม่
ค่ะ
แม่บัวฝากทิ้งเบอร์โทร
เคยไป
FC ให้ FC ได้ไหมเผื่อ FC อยากจะมีโชคมีลาภแล้วให้โทรไปหาแม่บัวสะดวกไหมคะ
เออ
เผื่อเขาอยากได้อย่างนี้นะคะ สะดวกรับสายไหมคะ
ค่ะ ก็เผื่อ <laughs> โชคลาภมันก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะเนาะค่ะเนาะแล้วแต่
นั่นแหละ ก็อยากให้แม่บัวเวลาไปอยู่สำนักนั้นแม่
มันฟุกกันเด้อ
อัน
บัวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ
นี้
ค่ะ
ขอเบอร์ได้ไหมคะ
เดี๋ยวถามก่อน อันนี้แม่บัวเอามาจากไหนคะ
อ๋อเด็กให้ค่ะเป็นเด็ก
เอา เด็กบ่
เด็กให้โชคมา
เพราะว่าเพื่อนไปเปิดโชค
เด็กที่ไหนคะ
ค่ะเด็กที่บ้านเรานี่แหละเด็กน้อยนะคะเขาให้มา
อ๋อเขาให้แบบตรงๆเลยบ่
ค่ะ
สามตัว
ใช่เขาให้แม่นะ3 4 5แต่แม่มาตัดเอา
อ๋อ
ค่ะ
แม่มาตัดเอาเนาะ
ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูก
อืมถูกลอตเตอรี่สองใบนะคะ
ค่ะ แม่ถามก็ว่า ป้าขอโชคหน่อยได้ไหมวันนี้น่ะ
อ๋อ
เด็กคนนั้นบอกว่า4 5ป้าไม่อยากได้สองตัว
อืม
ลองแย่เนาะ
อ่า
ขอสามตัวได้ไหมเด็กก็เลยทำนิ้ว
อ๋อ
แล้วก็ทำอย่างนี้
อ๋อ
แล้วแม่ก็ซื้อสามตัวแล้วก็ไปตัดสองตัว 5 4 4 5ค่ะ
อ๋อใช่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 
ค่ะ
โชคดีเนาะได้ลอตเตอรี่สองใบ
โชคดีมากเลยค่ะก็ดีใจนะคะ
เด็กน้อยให้โชคค่ะนี่นะ
ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
เด็กน้อยให้โชค
นะคะ
ค่ะ
นะคะ ดีใจด้วยค่ะ
อยากให้แม่บัวไปกกอกอีกค่ะ
ค่ะ เย็นนี้แม่จะซื้อ แมคโครให้เขาอยู่พรุ่งนี้สักคัน
เหรอ เนาะ
เพราะว่าแม่
อ๋อ
คนลุกเลย
พูดไปแล้วว่าจะให้แมคโครเขาหนึ่งคันเขาอยากได้แมคโคร
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ คือแม่บัวลอยเนาะหายไปจากกกอก FC ก็ถามหาอยู่
เนาะหายไปนาน FC ก็คิดถึง
ค่ะค่ะ
ค่ะ FC ถามแม่ดาอยู่ว่า
นะคะ
ตอนนี้น่ะ เจอแม่บัวลอยไหมแม่ดาก็เลยว่า
มาเจอกันเหรอมาเจอเพิ่งได้เจอกันเปิด
เจอ
ค่ะ
เทอมวันแรกก็ถูกหวยปั๊บเลยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
แม่บัวลอยก็เป็นเพื่อนกันกับแม่ดานี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านก็อยู่ไม่ไกลกันนักนะคะ
ค่ะ
แต่อยู่ส่วนเดียวกันเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ตอนนี้แม่ก็ปฏิบัติธรรมมา1
แล้ว
เดือน
อืม
แล้วก็กลับมาเปิดเทอมก็ถูกหวยเลยค่ะถูก
เนาะ
ค่ะ
เลย
กลับมาจากที่โน่นมานี่ก็ถูกหวยเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่อยู่นู่นแม่ก็ถูกนะถูก3 งวดแต่แม่ไม่ได้บอกใครที่นู่น87 แม่ก็ถูก
อ๋อ
ประมาณ หนึ่ง แล้วก็มาถูกอะไรอีกล่ะ ถูกสามงวดซ้อนเลยค่ะ
โอ
ที่ไปอยู่
ค่ะ
้
ค่ะ
เลขฮานอยด้วยก็ถูก
นั่นแหละ โอ
ค่ะ
้
ถูกทั้งฮานอยทั้ง ไอ้นั่น
ลอตเตอรี่
เร็วลอตเตอรี่นะคะถูก
ค่ะ
ค่ะก็ดีใจกับแม่บัวจริงๆนะคะสุดๆเลยนะคะดีใจสุดๆเลยนะคะ
ค่ะ ส่วนมากจะลอตเตอรี่เพราะว่าชอบซื้อลอตเตอรี่
ค่ะซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยแม่ดาก็ซื้อไปสองใบแต่ไม่โดน
ค่ะ
ไปตากแดดมาแม่
ถูกสองใบ
ถ้าแม่ดาซื้อเพราะว่าเขาบอกนะเขาบอกว่ามีรอยเท้าผีบอกว่ามี45กับ55
ใช่งานศพเพื่อนสปายนะวัน
โอ้แม่ดาก็เลยซื้อ55ไม่ได้เอา45
โอ้เสียดายนะคะเนาะ
ถูกไปผิดไปหนึ่งแต้มโอ้ยเสียดายจังเลย
ค่ะ งวดหน้าค่อยเอาใหม่
ถือว่าโชคแม่ดายังไม่มีเนาะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไปสองใบแต่ไม่ถูกนะคะ
งวดหน้าค่อยเอาใหม่นะเมดานะ
ค่ะถ้าซื้อสองใบ45กับ55ก็คงจะได้อยู่เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ยังไม่ใช่วันของเราเนาะบุญของเรายังมาไม่ถึง
เนาะ ต่อไปนะคะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณแม่บัวมากนะคะก็คิดถึงนะคะ
ค่ะค่ะคิดถึงทุกคนเหมือนกัน
คิดถึงแม่บัวตลอดนะค
ฝากคิดถึง FC ห
ค่ะ
ะค่ะ
น่อย FC ยังถามหาอยู่นะ
ค่ะคิดถึงทุกคนนะคะค่ะช่วงนี้แม่บัวก็
เมื่อคืนนี่
ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ทำไร่ทำสวนนี่แหละอยู่ที่บ้านนี่แหละค่ะตอนนี้ก็รับส่งลูกที่โรงเรียนค่ะ
แม่ดาขึ้นไลฟ์เมื่อคืนนี้เห็น FC ถามบอกว่าเจอแม่บัวลอยไหมไม่เห็นมาที่กกอกเลยก็บอกว่าเออเจออยู่ก็บ้านก็อยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลเท่าไหร่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ตอนนี้แม่ก็ออกมาทำไร่ทำสวนค่ะ เพราะว่าไม่มีเงินทุนไปทำอะไรขายก็ไม่รู้จะขายให้ใคร
อ๋อ
เนาะ
FC ก็ไม่มีใครมา
ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็โควิดด้วยค่ะ
เนาะ นั่นแหละ ก็เลย
แม่
ก็ต่างคนต่างอยู่ซะก่อนเนาะ
ไม่มีใครมาเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
แม่ดาก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ให้สถานการณ์นี้ก่อนปีใหม่
แต่ไปนั่งเฝ้านอนเฝ้าองค์ปู่นั่นแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ๆค่ะ
คิดถึงทุกคนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณแม่บัวด้วยนะคะที่
ขอบคุณแม่
ค่ะ
ให้
บัวนะค
ขอบคุณค่ะส
สัมภาษณ์นะคะ
ะ
วัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าเจอเลยนะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วย
แม่บัวถูกหวย 3 งวดติดเลยใช่ไหมคะนี่
ค่ะค่ะ
นะคะ
3งวดติดเลยนะคะ
แล้วฝาก FC
ค่ะ
ก็ขอบคุณ
ด้วยนะคะว่านี่นะแม่ดาก็ได้เจอแม่บัวลอยแล้วที่
คลิปนี้สาวปานก็จะขอจบคลิป
FC ถามหานะคะ
ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากติดตามสาวปานกกอกจัน
สวัสดีค่ะ